กำเนิดไข่มุกมังกร ตอนที่สิบสี่ หลังจากซุนหมี่เล่อจากไป หวงอีก็คัดเครื่องประดับที่พระชายาเอกเคยตกรางวัลให้นาง เลือกเอาเฉพาะชิ้นที่มีราคา รวมเข้ากับชายเสื้อที่ซุนหมี่เล่อเคยทำให้มันกลายเป็นผีเสื้อ ห่อซุกไว้ในเอวอย่างระมัดระวัง ทิ้งของอื่นไว้ จากนั้นก็ปิดประตูห้อง เดินไปทางห้องนอนของพระชายาเอก ครั้นมาถึงข้างนอกห้อง นางก็ได้ยินเสียงหัวเราะร่าเริงดังออกมา นางสูดลมหายใจลึก เดินเข้าไปข้างใน เห็นพระชายาเอกกำลังป้อนข้าวหยงเหลี่ยนและท่านหญิงน้อย มีสาวใช้หลายคนคอยปรนนิบัติ อีเอ๋อ มาแล้วหรือ หายปวดท้องหรือยัง ฟู่ฉาซื่อเห็นหน้านางก็ถามด้วยความเป็นห่วง เวลาเหลือไม่มากแล้ว เป่าชินอ๋องจะกลับวังเมื่อไรก็ไม่แจ้ง นางไม่สามารถพูดจากับพระชายาเอกได้มาก จึงได้แต่คุกเข่าลง โขกศีรษะกับพื้น ฟู่ฉาซื่อลุกขึ้นยืนด้วยความสงสัย นางไม่เคยเห็นหวงอีเป็นเช่นนี้มาก่อน พระชายาเอก หวงอีเพียงเอ่ยปาก น้ำตาก็ไหลริน พวกเจ้าออกไปให้หมด พาท่านชายท่านหญิงออกไปด้วย ฟู่ฉาซื่อหันมาสั่งสาวใช้ที่คอยปรนนิบัติ เจ้าค่ะ บรรดาสาวใช้อุ้มท่านชายท่านหญิงออกไป และหับประตูปิดเบาๆ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ฟู่ฉาซื่อขมวดคิ้วถาม พระชายาเอก ให้บ่าวออกจากวังเถิด หวงอีสะอื้น เจ้าจะออกจากวัง ฟู่ฉาซื่องุนงง เพราะเหตุใด นางกล้ำกลืนน้ำตา กล่าวเสียงเบาว่า หมีเล่อจะกลับเขาฉางปายซัน บ่าวอยากจะไปกับเขา หมีเล่อ เจ้าทำไมถึง ฟู่ฉาซื่อร้องด้วยความตกใจ อีเอ๋อ เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าลืมแล้วหรือว่าตัวเองเป็นสมบัติของท่านอ๋อง จะตามหมีเล่อไปได้อย่างไร บ่าวขอให้พระชายาเอกอภัยโทษด้วย นางโขกศีรษะกับพื้น บ่าวเป็นคนของหมีเล่อแล้ว เจ้าพูดอะไรออกมา ฟู่ฉาซื่ออุทานอย่างตกตะลึง พระชายาเอก บ่าวรักหมีเล่อ รักเขาด้วยใจจริง ฟู่ฉาซื่อประหลาดใจ จนนึกอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ ครู่ใหญ่จึงได้สติ อีเอ๋อ ปกติข้าดีกับเจ้าไม่น้อย ทำไมเจ้าถึงทรยศข้า นางเสียงแหบแห้ง โกรธจนสองตาแดงก่ำ หวงอีกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ นางหลับตาลงด้วยความรู้สึกเจ็บปวด พระชายาเอก คนที่ท่านอ๋องจะรักด้วยใจจริงนั้น มีเพียงท่านผู้เดียว นางห้ามอย่างพวกเราก็เป็นได้แต่ของเล่นเท่านั้น ขอให้พระชายาเอกคิดถึงใจบ่าว บ่าวเพียงแต่อยากหาบุรุษที่รักบ่าวด้วยความจริงใจเท่านั้น บุรุษที่มีใจรักบ่าว เช่นเดียวกับที่บ่าวมีใจรักเขา ฟู่ฉาซื่อจ้องมองดวงหน้าที่เปื้อนน้ำตานั้นนิ่งงัน จนถึงบัดนี้นางจึงเข้าใจความรู้สึกของหวงอี ที่แท้การที่นางไม่ยอมร่วมหอกับหงลี่มาตลอด ก็เพราะนางหวังจะมีความรัก และได้รับการปฏิบัติด้วยใจจริง พระชายาเอก ท่านอนุญาตให้บ่าวไปเถิด ฟู่ฉาซื่อเกิดความรู้สึกรักสงสารนางขึ้นมาจับใจ หวงอีไม่เคยร้องขออะไรจากนางอย่างหนักแน่นจริงจังเช่นนี้มาก่อน น้ำตานั้นแวววาม มีค่านัก ไปเถิด นางเดินเข้ามาใกล้หวงอี เอื้อมมือไปพยุงนางขึ้น ดึงปิ่นหยกออกจากมวยผมตนเอง เสียบไว้บนเรือนผมของหวงอี พระชายาเอก นี่เป็นของชิ้นสุดท้ายที่ข้าจะให้เจ้า ฟู่ฉาซื่อยิ้มอย่างอ่อนโยน หากมีวันใดเจ้าได้กลับมาเมืองหลวง อย่าลืมกลับมาเยี่ยมข้าด้วย หวงอีน้ำตารื้น พยักหน้าติดติดกัน ตอนที่องค์หญิงเก้าฟังซุนหมีเล่อเล่าเรื่องจบ ก็รู้สึกเหมือนฟ้าผ่ากลางแจ้ง ทำเอานางไม่รู้เหนือรู้ใต้ สมองว่างเปล่าไปทันใด นางเติบโตในวังหลวงมาแต่เล็ก เคยเห็นบรรดาพี่น้องผู้ชาย ใช้วิธีการทั้งลับและแจ้งนานับประการ เพื่อชิงตำแหน่งรัชทายาท นางเห็นชัดถึงความทะเยอทะยาน และความโหดร้ายทารุณของพี่น้อง เชื่อว่าลายมังกรสองตัวบนร่างของบุตรชาย ต้องทำให้จักรพรรดิยงเจิ้งกริ้วจัด รีบหนี นางไม่อาจควบคุมมิให้สั่นสะท้านไปทั้งร่างได้ ท่านแม่ หากข้าไปแล้ว ท่านจะเดือดร้อนหรือไม่ ซุนหมีเล่อเป็นห่วงความปลอดภัยของมารดา ยิ่งนึกถึงว่าตนได้พบกับท่านเพียงสามเดือนกว่า ก็ต้องมาพรากจากกันอีก ให้อดรู้สึกเศร้าหมองไม่ได้ ไม่ต้องห่วงแม่ ถึงอย่างไรแม่ก็เป็นพระคณิษฐาของฝ่าบาท คงไม่ถึงกับทำอะไรแม่หรอก นางพยายามสงบจิตสงบใจ แต่กายไม่ฟังคำสั่ง ยังสั่นสะท้านอยู่อย่างนั้น ท่านแม่ ไม่สู้ไปกับข้าดีกว่า เขาจับมือมารดากุมไว้แน่น แม่สุขภาพไม่ดี ซ้ำยังอายุไม่น้อยแล้ว จะทนเดินทางลำบากได้อย่างไร หากพาแม่ไป จะเป็นตัวถ่วงเจ้าเสียเปล่าๆ องค์หญิงก้าวรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบิดเป็นเกลียว น้ำตาไหลร่วงเผาะ ลูกรักของแม่ เจ้าหนีไปเถิด บางทีอีกหลายปีข้างหน้า หากพ้นคราวเคราะห์นี้ไปได้ เจ้าค่อยกลับมาเยี่ยมแม่ใหม่ แม่จะรอเจ้ากลับมา ซุนหมีเล่อมองรอยยิ้มเศร้าของมารดา จากนั้นก็เห็นมวยผมดำของท่าน มีผมขาวแทรกอยู่ไม่น้อย ทันใดนั้นก็ไม่อาจสะกดอารมณ์ได้อีก เขากอดมารดาไว้แน่น น้ำตาไหลพราก ท่านแม่ เขาสะอื้น มีวาจามากมายใคร่จะกล่าว แต่กลับพูดอะไรไม่ออกแม้สักคำ แม่จะรอเจ้ากลับมา องค์หญิงก้าวลูบหลังบุตรชายเบาๆ จากนั้นก็ผลักเขาไปโดยแรง ตัดใจหันหลังเดินโซเซกลับเข้าห้องไป เมื่อกลับถึงห้อง ความอดทนทั้งมวลก็สิ้นสุดลง นางฟุบตัวลง ร้องไห้ด้วยความวิปโยคเหลือประมาณ ดึกแล้ว จันทร์กระจ่างที่ดูไปคล้ายจานน้ำแข็งบนพื้นฟ้า สาดส่องพระสุธาด้วยแสงสีเงินยวง อาชาตัวหนึ่งควบตัวบึงบนถนนใหญ่ พาฝุ่นธุลีให้ตลบฟุ้ง ซุนหมี่เล่อเคี่ยนอาชามายังหัวมุมถนนที่เป็นจุดนัดพบกับหวงอี ถนนใหญ่ว่างเปล่าไร้เงาคน ร้านรวงต่างๆล้วนแล้วแต่ปิดประตูลงดานแน่นหนา รอบกายดำทะมึน โคมผ้าที่แขวนอยู่ใต้ชายคา แขว่งไปมาตามลม อาชาหยุดฝีเท้า เขานั่งรอบนหลังม้าอย่างเงียบสงบ รอให้เงาร่างที่คุ้นเคยนั้นปรากฏกาย ทันใดนั้น เงาดำกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นณหัวมุมถนน เขานิ่งงัน มองเห็นหวงอีหน้าขาวซีดราวกระดาษ เห็นบุรุษฉกรรจ์จำนวนแปดนาย ยืนอยู่ด้านหลังนาง คนเหล่านี้มองเขาด้วยสายตาดุดันเย็นเยียบหมายชีวิต แน่นอนเขาเห็นเป่าชินอ๋องอีกคนหนึ่ง หมีเล่อ เจ้ามาแล้วจริงๆ เป่าชินอ๋องขวาดตาทั้งคู่ไปบนร่างเขาอย่างเย็นชา หมีเล่อ ท่านหนีไปเถอะ ไม่ต้องห่วงข้า พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นองครักษ์หน้าพระที่นั่ง ฝ่าบาทส่งมาจับท่าน ท่านรีบหนีไป หวงอีร้อนรน จนไม่คิดจะปกปิดความสัมพันธ์ของทั้งสอง ร้องบอกเขาด้วยความร้อนใจ ซุนหมีเล่อหน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อย ท่านอ๋อง ท่านน่าจะทราบว่าข้ารู้วิชาเวทมนต์ พวกเขาทำอันตรายข้าไม่ได้ เขาแสร้งทำเป็นเยือกเย็น เป่าชินอ๋องยกมุมปากขึ้นยิ้มเย็นชา ข้าไม่รู้ว่าวิชาเวทมนต์ของเจ้าจะสูงส่งสักเพียงใด แต่องครักษ์แปดนายนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดฝีมือ ทั้งในด้านวิทยายุทธและวิชาตัวเบา เรามาลองดูกันสักตั้ง ก็ได้ว่าวิชาเวทมนต์ของเจ้าเหนือล้ำกว่า หรือวิทยายุทธของพวกเขาจะเยี่ยมยอดกว่า ซุนหมี่เล่อสูดลมหายใจลึก ท่านอ๋อง เหตุใดต้องบีบข้าถึงเพียงนี้ เป่าซินอ๋องหัวเราะลั่น เจ้าลักพาคนของข้า ตามหลักข้าก็ควรเอาตัวเจ้ามาลงโทษให้ได้ จะเรียกว่าบีบคั้นเจ้าได้อย่างไร หมี่เล่อเอ๋ย เจ้ามิได้ขวัญกล้าธรรมดา ให้ข้าลองเดาดูหน่อยเถิด นอกจากจะแย่งนางห้ามข้าแล้ว ไม่รู้ว่าเจ้ายังสนใจอะไรอื่นที่เป็นของข้าอีกหรือไม่ นับแต่เห็นลายมังกรห้าเล็บบนแขนของซุนหมีเล่อแล้ว เขาก็ไม่อาจละความระแวงและความหวาดกลัวที่มีต่อซุนหมีเล่อได้อีก คนผู้หนึ่งมีลายมังกรติดตัวมาแต่กำเนิด มีนัยอันใดกันเล่า คนผู้นี้ยังรู้วิชาเวทมนต์คาถา แตกฉานดาราศาสตร์และวิชาชั้นสูงทั้งปวง หากมีคนอาศัยช่องทางเหล่านี้ปั้นเรื่องบางอย่างขึ้น ยากจะรับประกันได้ว่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อบัลลังก์ซึ่งใกล้จะถึงมือเขาอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าพระบิดาก็โปรดปรานซุนหมีเล่อถึงเพียงนั้น ที่คาดไม่ถึงก็คือ ความระแวงในเรื่องลายมังกรยังไม่ทันเลือนหาย เขายังพบว่าซุนหมีเล่อล่อลวงนางห้ามของตน ทั้งยังคิดจะพานางหนีไปอยู่สุดขอบฟ้า ขณะที่ความประหลาดใจ ความโกรธ และความหวาดกลัวเข้ายึดครองจิตใจเขาหมดสิ้น มีเพียงข้อสรุปเดียวที่ปราศจากข้อสงสัยอื่น นั่นคือ ฆ่ามันเสีย ท่านอ๋อง ข้าไม่ได้สนใจสมบัติอื่นของท่านจริงๆ ซุนหมีเล่อกล่าวด้วยความจริงใจ แต่หวงอีเป็นคน ไม่ใช่สิ่งของ ข้ารักนางจริง เพียงขอให้ท่านส่งเสริม เป่าชินอ๋องได้ยินก็หัวเราะลั่น เจ้ายึดครองของของคนอื่นแล้ว ยังมาบอกว่าขอให้ส่งเสริม ไม่น่าหัวเราะไปหน่อยหรือ ซุนหมีเล่อเป็นคนซื่อเกินไป ความคิดอ่านบริสุทธิ์ไร้เดียงสา จะโต้เถียงกับเป่าชินอ๋อง หงลี่ ซึ่งฉลาดเจ้าเล่ห์นั้น ไม่มีทางได้เปรียบ ท่านอ๋อง หากท่านกลัวว่าข้าจะเป็นภัยคุกคามท่าน ถ้าเช่นนั้นก็ให้ข้าไปจากเมืองหลวงเถิด ขอเพียงข้าจากไป ท่านก็ไม่ต้องกังวลแล้วมิใช่หรือ เจ้าบังอาจนัก เป่าชินอ๋องหน้าเปลี่ยนสีทันควัน ไฟโทสะลุกไหม้ในดวงตา รู้สึกว่าตนถูกหยามเกียรติเป็นที่ยิ่ง หวงอีมองซุนหมี่เล่อด้วยความหวาดกลัว นางเข้าใจเป่าชินอ๋องดีกว่าใคร หากเขาโกรธ ไม่มีทางที่จะปล่อยให้คนที่เป็นต้นเหตุนั้นลอยนวล ซุนหมี่เล่อรู้สึกได้ถึงความหวั่นวิตกของนาง เขายืดหลังตรง มองพวกเขาอย่างระวังป้องกัน ทันใดนั้น เป่าชินอ๋องก็ฉุดหวงอีมาบังหน้าตน จากนั้นก็ดีดนิ้วเบาๆ องครักษ์ทั้งแปดสาวเท้าเยียบเย็น ยกดาบโจมตีซุนหมี่เล่อ จบตอนที่ สิบสี่ แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป